สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชม อเมทิสต์ หินแห่งการบำบัด ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อเมทิสต์ เป็นอัญมณีสีม่วง ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เป็นหินในตระกูล ควอตซ์ ถูกใช้ทำเป็นเครื่องประดับ มานานกว่า 2,000 ปี อเมทิสต์ อยู่ในอัญมณีที่มีค่า ตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 เปรียบเสมือน พลอยชนิดหนึ่ง สามารถพบได้ หลายพื้นที่ทั่วโลก แหล่งที่พบพลอยสีม่วง มักพบในรอยแตกโพรงหิน ของหินอัคนี ในประเทศบราซิล อุรุกวัย ตำนานความเชื่อของกรีก ชาวกรีกโบราณ มักสวมใส่อเมทิสต์ เป็นเครื่องประดับ และมักนิยมนำมาแกะสลัก เป็นภาชนะ ใส่เครื่องดื่มของมึนเมา เพราะมีความเชื่อว่า จะปกป้อง ไม่ให้ผู้ดื่มเมาได้ ในประเทศไทย จะเรียกว่า พลอยสีดอกตะแบก หรือบ้างเรียกว่า แก้วนางขวัญ ซึ่งเป็นชนิดของโป่งขามนั่นเอง ตามความเชื่อของชาวล้านนา อเมทิสต์ มีสีม่วง ถือว่าเป็นสีสำหรับกษัตริย์ แสดงถึงความสูงศักดิ์ จึงมักเห็นอเมทิสต์ กลายเป็นเครื่องประดับของราชวงศ์ในต่างประเทศ เช่น สมัยกษัตริย์ฟาโรห์ของอียิปต์ มงกุฎของราชวงศ์อังกฤษ และราชวงศ์แห่งรัสเซีย มีความเชื่อว่า สวมไว้ จะทำให้จิตใจสงบสุข ถ้าวางไว้ใต้หมอน จะทำให้หลับสนิทตลอดคืน และจะนำโชคนำลาภ มาสู่ผู้ครอบครองด้วย ยังเชื่อว่าป้องกันมนต์ดำ ด้านมืด และทำให้สมองปลอดโปร่ง มีสมาธิ นี่แบบยังไม่เจียระไนนะครับ ถ้านำไปเจียระไน เป็นรูปต่างๆ